นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
เห็นไหมเห็นหลวงพ่อไหม
ภะคะวะโต
ขยับขยับได้นะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอเคนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยัคเคพันเตสังโฆชานาตุ อายังปัตมะภาโกเทระสะปาปุนาติ อวเสสาภาคาอัมหากังปาปุนันติ ภิกขุนันจะสัมเนราจะกหัตถาจะเตยะสาสุขังปริพุนชันตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ บัดนี้มีคณะทายกทายิกาทั้งหลาย ได้น้อมนำมาซึ่งภัตตาหาร ซึ่งมีท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษและท่านนายอำเภอ อุทุมพรพิสัยพร้อมด้วยชาวพุทธทุกคน ได้มาถวาย ภัตตาหารเป็นสังฆทาน อันว่าสังฆทานนี้ จะได้จำเพาะเจาะจงแก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ เพราะฉะนั้นกระผม จะสมมติตนเป็นพระภัตถุเทศ แจกพระสงฆ์ขอแจกดังนี้ ส่วนที่หนึ่งย่อมถึงแก่พระมหาเถระผู้เป็นประธาน ส่วนที่สองย่อมถึงแก่พระเถระเป็นลำดับจนถึงพระอนุเถระ จนถึงพระสังฆนวกะอาสนะสุดท้าย เหลือนอกนั้นเป็นของสามเณร และญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมบำเพ็ญบุญถวายภัตตาหารในวันนี้ขอท่านเหล่านั้น จงบริโภคตามสบายเถิด ที่กระผมแจกดังนี้ ถ้าหากว่าภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์นี้ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงเปล่งสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเถิดสาธุ กล่าวกับผมในนามตัวแทนคณะสงฆ์ขอนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชภาวนาวิกรม ได้สมุทิยกถานถูกศรัทธาญาติโยมนิมนต์ครับผม
เป็นมนุษย์สุดแสนดีมีโอกาส มีปัญญาเฉลียวสลาดกว่าสัตว์ทั้งผอง ขอวิงวอนพวกเราทั้งหลายจงไตร่ตรอง ยึดครรลอง ความเป็นธรรม นำจิตใจ ขอกราบเรียนพระเถรานุเถระ และขอเจริญพรเจริญธรรมเจริญสุขแด่ศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน วันนามนี้เราได้มีส่วนของการเสียสละ มามีส่วนหล่อ รูปเหมือน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นสถานน้อมระลึกเป็นพุทธานุสติ เพื่อให้เราได้มีส่วนมีพละมีกำลัง ที่จะต้องปรับปรุงพัฒนา ในฐานะว่าเราก็เป็นทรัพยากร ที่มีศักยภาพอยู่แล้วเรียกว่าความเป็นมนุษย์ ดังนั้นการพัฒนาให้เข้าสู่ครรลอง ของความเป็นพุทธะนั้น ต้องมีส่วนของความรู้สึกที่มีวิริยะอุตสาหะ สภาวะเหล่านี้เป็นสภาวะที่มีอยู่แล้ว ทุกคนเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของคุณความดี เช่นความเป็นผู้มีน้ำใจ เรียกว่ามีเมตตาธรรม เมตตาธรรมเป็นคุณธรรม อันเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นพุทธะ ก็ต้องมีส่วนประกอบเหล่านี้ ส่วนวิสุทธิคุณ หมายถึงจิตใจที่มีส่วนของการปรับปรุงพัฒนาแล้ว ก็ย่อมมีส่วนเป็นไปในทางให้เกิดความร่มเย็น เรียกว่ามีความสะอาดปราศจากสิ่งเศร้าหมอง สิ่งเศร้าหมองวัตถุภายนอก เราก็เห็นกันง่าย เราก็รู้จักกันง่ายแต่สิ่งเศร้าหมองภายในนั้น มันอยู่ที่ความรู้สึกที่เราจะต้องให้ความสำคัญ ดังนั้นโบราณมักให้เป็นข้อมูล เป็นวลีเตือนสติ ให้เราได้มีความรู้สึกอุตสาหะ ท่านให้ข้อมูลว่า คนดีชอบแก้ไข คนจันไรชอบทำลาย แต่คนมักง่ายชอบทิ้ง วลีแค่สามประโยค เราเอามามีส่วนปรับปรุง เพราะการพัฒนาหรือการปรับปรุงนั้น มันก็ต้องอาศัยความรู้ ถ้าเรามีความรู้พัฒนาก็ได้ความสำเร็จเหมือนกับเราหล่อโลหะให้เป็นรูปเหมือน ของพระพุทธเจ้า ถ้าอาศัยความรู้เช่นกัน ดังนั้นเราต้องรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร อะไรควรก็คงรู้จักกันได้ เพราะว่ามันมีคุณเป็นประโยชน์ แต่อะไรที่มันไม่ควร เราก็ควรจักเลิกละ เหมือนกับสภาพที่มันเป็นส่วนหนึ่งของอันตราย เราก็ต้องรู้จักหลบหลีก อันนี้ก็ต้องให้ความสำคัญ ประเภทสามจะเรียกว่า ปัญญาความเห็นที่ถูกต้อง ความเห็นที่ถูกต้องถูกตรงนั้น เป็นความเห็นที่ให้เกิดความบริสุทธิ์ จิตใจบริสุทธิ์ มันก็ทำให้เรามีอารมณ์ดี จิตใจดีก็เรียกว่าจิตใจเป็นบุญ หรือจิตใจเป็นสวรรค์ทำนองนี้ ความรู้สึกเหล่านี้ เราอยู่ในฐานะว่าเป็นผู้มีสติปัญญา จะต้องมีการจัดการอย่างรอบคอบ จัดการอย่างรอบรู้ถ้าเราจัดการอย่างรอบคอบรอบรู้ความเป็นมนุษย์ของเราก็จะสมบูรณ์เรียกว่าได้มาซึ่งสมบัติอันมนุษย์จะพึ่งได้ ในหลักการเรียกว่าอริยธรรม ธรรมอันยิ่งของมนุษย์ มันทำให้เราลดความร้อน ทำให้เราถอนความเมา ยังทำให้เราเป็นที่มาของมิตรภาพ เป็นผู้มีญาติอยู่ทุกหนทุกแห่ง ก็ไปจากการปรับปรุงพัฒนานี้แหละ ดังนั้นในโอกาสวันนี้เราได้มามีส่วนร่วมแสดงออกถึงความใสเสียสละ ความสามัคคี สังคมใดก็ตาม ถ้าขาดความสามัคคี สังคมนั้นก็ย่อมเสื่อมสลาย แต่สังคมมีความสามัคคีนั้นย่อมทำให้เกิดความรู้สึกเข้มแข็งและก็เกิดความรู้สึกในทางให้เกิดความร่มเย็นมีความสงบสุขก็ไปจากความสามัคคีทุกคนก็ต้องการความสุข ต้องการความสงบ อยู่อย่างมีความรู้สึกปราศจากทุกข์โทษมันก็เป็นสิ่งที่ควรที่จะให้ความสำคัญดังนั้นในโอกาสนี้ก็ผม ในฐานะก็ไม่มีอะไรมากก็ขออนุโมทนา ในกุศลเจตนาบารมี ขอคุณงามความดีทั้งหลายเหล่านี้ จงมามีส่วนรวมเป็นตบะเดชะ คุ้มครองปกป้องให้เราทั้งหลาย มีสุขภาพร่างกายที่เข้มแข็งแข็งแรง และมีจิตใจที่โอบอ้อมอารีเป็นที่มาของสันติสุขวิมุตติธรรมนำให้เกิดความรู้สึกเป็นผู้มีญาติอยู่ทุกหนทุกแห่งดังนั้นในโอกาสนี้ก็ขออนุโมทนาณโอกาสนี้ต่อไปเราพระสงฆ์ก็จะได้อนุโมทนาในการบำเพ็ญบุญตามรูปแบบของการบำเพ็ญคุณงามความดีต่อไป
สาธุ
ยะถาวานิวังอาปุราปริปุเรนติสังกาลัง เอวะเมวะโตทินังเปตานังอุปาคปติ อิติตังมณิตังตุมังคิปะเมวะสามิสตุ สัพเพปุเรนตุสังฆัมปาน จันโทปนราโสยะถามณิโชติราโส ยะถา
สัพพิติโยวิวัชชันโต สัพพะโรโค วินาศตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะ อาภิวาทนาสิลิสนิจังทัพจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง
กาเลทาทันติสัพพัญญาวทันโยวิตามัจจรัง
กาเลนะทินังอริเยสุอุชุเตสุตาทิสุ วิปัสสนามานาตัสสวิปุลาโหนติทักขินา เยตาตาอนุโมทันติเวยาวัจจังกโรนติวา นาเทนะทักขินาโอนา ปิปุญญาสภาคิโน ตาสมาทเทอปฏิวานากิโต ตทินังมหาพลังปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาติปานินันติ
ภวะตุสัพพมังคลัง
ราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลัง คันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสติ ภาวันตุเต เอาพ่อใหญ่พาญาติโยมไหว้พระ อำลาพระ